ฮัลโหลฮัลโหลนี่คือทีมอัลฟาถึงหน่วยภาคสนามเปลี่ยน
อ๋อ นี่คือหน่วยภาคสนามเอง ตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านของแซมแล้ว บ้านที่มีการรายงานตัวว่ามีเด็กหายไปนะ
อ๋อใช่แล้วห้องใต้ดินอยู่หลังบ้านเปลี่ยน
ฉันจะเข้าไปดูเอง อ๋อ ทีมเลข 10ตอนนี้ผมเจอห้องใต้ดินแล้ว เปลี่ยน
ทำงานดีมาก ตอนนี้หน่วยข่าวกรองของเราแจ้งมาว่า ยังมีคนไม่ได้กด subscribe ช่องเราจำนวน 88% ลดจากครั้งที่แล้วลงมานิดหน่อยนะ แต่ก็ดีขึ้น
และก่อนที่เราจะเข้าไปบุกห้องใต้ดินนี้อยากจะขอเชิญชวนทุกคนช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยอ๋ออีกอย่างหนึ่งฉันมาขายเสื้อเลยนะ มีเสื้อ 2 ตัวลายพรางช่วยกันซื้อด้วยล่ะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันโอเคไหมเสื้อตัวละ5 Robux สนใจเข้ากลุ่มได้ไม่ว่าอะไรงั้นเราไปบุกห้องใต้ดินกันเลยดีกว่าอ๋อมันช่างมืดเหลือเกินทำไมถึงมืดอย่างนี้นะอ๋อเลข0ตอนนี้มาถึงห้องใต้ดินแล้วก็เลยจะเข้าไปสำรวจด้านใน นั่นมันตัวอะไรกันนะ เฮ้ย มาอะไรวะ
คุณผู้ชมเนี่ยเคยมียูทูบเบอร์ในดวงใจไหมครับ แบบว่าเป็นเกมเมอร์ที่คุณชอบก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นยูทูบเบอร์นะครับ อาจจะเป็นคนที่เล่นใน Twitch หรือว่าเป็นเล่นใน Facebook ก็ได้นะครับ ได้โปรดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ บอกผมด้วยว่าคุณชอบคนไหนครับ ส่วนตัวแล้วผมมีหลายคนที่ชอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DESINC นะครับไม่ว่าจะเป็น Jolly นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นยูทูบเบอร์สาย Roblox ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ Sam Twist คนนี้นะครับเกี่ยวข้องกับเกมหลายๆเกมเลยนะครับที่ผมเคยเอามานำเสนอในช่องนะครับ อย่างเช่นพวกเกมแนว Maze Hunter นะครับก็คือเกมแนวไขปริศนานั่นเอง วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเล่น map ของเขากันนะครับแบบของแซมแซมเนี่ยมี map แบบหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากครับ Sam Cozy Home นะครับยังอยู่ใน Alpha อยู่นะ ก็เป็นบ้านของแซมนะครับ โอ้โห บ้านใหม่ New Game about stuff you will not expect เกมใหม่ที่จะมีสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายทีหลังนะครับ ก็คือเขาจะไปเขียนตรงนี้ไว้ทีหลัง เป็น showcase เล็กๆน้อยๆของแซมนะครับ เป็นการฝึกสร้าง ถ้าสนใจหรือว่าอยากจะให้แซมสร้างบ้านหรือสร้างเกมสร้าง map ให้ หรือว่าต้องการจะจ้างนะครับ ติดต่อไปที่ Discord ของ Sam Twist นะครับ map เต็ม 100 คนตอนนี้ยังไม่มีคนเล่นนะครับ สร้างเมื่อปี 2019 อัปเดต 1 เดือนที่แล้ว เราจะมาลองเล่น map ของแซมกันนะครับ เขาบอกว่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับที่มีอะไรแปลกๆอยู่ นะครับผม ไม่รู้ว่าแซมเขาจะแกล้งผมหรือเปล่า แต่ว่าลองเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไปหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเราก็เข้าไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เราเข้าใหม่เลยดีกว่านะครับ ต้องกดเข้าใหม่มา นี่ผมเข้ามาแล้วนะครับ เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ผมตั้งไว้นะครับผมก็ได้เข้ามาในเกมนี้พร้อมกับตัวละครผู้หญิงสุดแสนจะน่ารักของผมนะครับ ซึ่งใส่หมวกเหมือนบิลลี่อลิชเลยนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคนะครับ เรามาเริ่มจากการสำรวจบ้านของแซมกันเลยดีกว่า เราเปิด ambience ครับ โอ้ เสียงแบบมีเพลงมีอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินสำรวจแถวนี้ก่อนครับ ว่ามีอะไรบ้างไหมนะฮะ คือด้านหน้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรไหมนะครับ ผมก็ว่าฝั่งตรงนู้นน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไร นะครับผม ไม่น่าจะมีอะไรนะ นี่เป็นทางเหมือนกันเหมือนกับฝั่งนู้น โอเค เราเข้าไปดูตัวบ้านกันเลยดีกว่า ตึ๊ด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 โอ้ เสียงนกร้องนะฮะ คุณผู้ชมได้ยินปะมันเป็นเสียง ambience ที่ดีมากเลยนะครับ ผมชอบมากเลย โอเค เราเข้ามาดูในบ้านกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ระบบเปิดประตู กดคลิก เปิดไวไปหน่อยแต่ก็โอเค มีเสียงเพลงด้วยนะครับ ปิดได้ไหมเนี่ย ปิดเถอะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ โอเค ตรงนี้มีทีวีนะครับ ไม่มีอะไร ลิ้นชักเปิดไม่ได้ รีโมท มีอะไรเต็มไปหมด Pink Floyd The Walls อันนี้เหมือนจะเป็น Pink Floyd น่าจะเป็นโลโก้นี่ของ Pink Floyd นะฮะ ผมเคยเห็นอยู่ ส่วนตรงนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับ อ๋อ เป็นของ Pink Floyd เหมือนกัน นั่งได้นะฮะ นั่งได้ โอเคครับ ตรงนี้มี นาฬิกานะครับ ถ้าจะไม่ผิดเวลาตรงนี้นะครับ ตรงนาฬิกาจะเชื่อมโยงกับ The Smile Family หรือว่าครอบครัวยิ้มนะครับ
Kilcomatic asked, "When is the final going to commence?"
I have absolutely no idea what this person is talking about.
อันนี้ก็เป็นบ้านของแซมไม่มีอะไรนะ เตาอบก็มีขนมปังนะฮะบาเก็ต ซึ่งแซมเนี่ยเขาชอบขนมปังฝรั่งเศสแบบนี้มากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมไล่เปิด เอ้ย อะไรวะนะ มีผงเหมือนน้ำยาล้างจานนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร โคมไฟเปิดได้ เปิดไว้ดีกว่านะครับผม ในนี้มีเป๊ปซี่ มีโค้กด้วยนะฮะ โอเค ผมชอบเป๊ปซี่มากเลย โค้กก็ชอบนะ แต่ว่าชอบเป๊ปซี่มากกว่า เพราะว่ามันซ่า ผมชอบความซ่านะ โค้กมันหวาน แต่ก็โอเคแหละ กินได้หมด ด้านบนก็มีนาฬิกานะครับ เวลาเท่าเดิม เป็นเวลาประมาณ 7 โมง 8 โมง 9 โมง 9 โมงเป๊ะนะครับผม ตรงนี้ก็ รูปของแซมเขียนว่า the saddest painting ever made รูปวาด painting แปลว่ารูปวาดนะครับ รูปวาดที่เศร้าที่สุดเท่าที่เคยมีมา โอเค ในถังขยะเปิดได้ไหม เปิดได้นะครับ ผมคาดหวังว่าในถังขยะมันจะมีอะไรบางอย่าง แต่ก็เอ้ย อะไรประตูปิดเอง อ๋อ ตกใจนะฮะ นึกว่าอะไร ในตู้เสื้อผ้าก็ไม่มีอะไรนะครับ ในลิ้นชักมีอะไรไหม ลิ้นชักเปิดไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นรูปของแซมกับหนึ่งในครอบครัว Smile Family นะครับ ผมลืมชื่อไปแล้ว โอเค ตรงนี้ก็เปิดได้ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ รูปแซมอีกแล้ว รูปเศร้าอีกแล้ว ผมเล่นแบบนี้ทีไรผมปวดหัวทุกทีเลย มันเหมือน SCP อะไรหรือเปล่าฮะ ส่งผลต่อประสาทผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะออกไปดูด้านนอกบ้านนะครับ ว่ามีอะไรบ้างไหม อ๋อ ออกทางนี้ได้นะครับผม โอ๊ยปวดแขน แขนหักดังก๊อกเลย <laughs> หวังว่ามันจะไม่เข้าไมค์นะ ไม่รู้เข้าไหม ตอนนั้นมี เอ้ย เสาไฟ เสาไฟมาทำไมเนี่ย แล้วเสาไฟมาอยู่ในกลางป่าวะ โอ้ ข้างบนมีที่นั่งด้วยนะฮะ เราไม่ต้องขึ้นไปสำรวจเลยใช่ไหม คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหม ผมขี้เกียจไปแล้วอะ ผมอยากไปดูทางนี้มากกว่า เวลาเจอสิ่งน่าสนใจกว่า ผมมักจะเดินไปทางนั้นนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เอ้ย ตรงนี้มีเก้าอี้นะครับ แล้วก็มี อะไรเนี่ย โค้ก อ๋อ โค้ก สวัสดีนะมุก เรามานั่งกันเถอะ โอ้ my god นั่งได้ด้วย สุดยอดไปเลย เก้าอี้ โอ้เสาไฟฟ้าพาเก้าอี้เหรอ เฮ้ย ไม่ดิ มันไปทางนู้นดิคุณผู้ชม โห ผมคาดหวังไว้นะ ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง นั่นไง ห้องใต้ดินจริงด้วย ใครเป็นลง ก็จะได้บอกแล้วใครจะเป็นคนลงไป เอ้ย ลงมาแล้วนะฮะ ตรงนี้มีกล่องนะครับผม ไอ้กล่องพวกนี้มีไว้ทำไมก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ผมเดินไปข้างหลังก็ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ What the fuck ตัวอะไรวะน่ะ มีแต่ตานะ ไม่มีตัว น่ากลัวคุณผู้ชม เหมือนแบบ เหมือนตัวอะไรบางอย่างเฝ้าดูเราอยู่แต่มันเป็นตาคุณผู้ชม เอ้ย ตาหายไปแล้ว โอเค ไม่มีอะไรผมไปแล้วนะ เออ อะไรวะ ตกใจ ว้าว น่ากลัวจังเลย ว้าว fuck ก็เลยพูดว่า fuck เลยเมื่อกี้ แต่ว่าพูดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะโดนแบนช่องเอานะฮะ โอเค ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว Get the out of here <laughs> Get the out of here โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นสุดทางนะครับ ที่เราพูดถึง นี่ก็เดินเพลินถึงตรงนี้เลยเนี่ย เอ้ย เราตกแบบตายได้ด้วยนะครับ อย่าหาทำนะ เฮ้ย ตกได้จริงไหมนึกว่ามีอะไรกัน เฮ้ย แต่ว่าป่าตรงนี้มันเป็นป่าลอยได้เลยนะฮะ ป่าวิเศษหรืออะไรเนี่ยคุณผู้ชม ผมเริ่มเบลอละ รู้สึกว่าผมเริ่มเห็นอะไรหลอนเลย คุณผู้ชมอาจจะไม่เป็นครับ แต่ว่าเวลาผมเล่นเกมอะไรเงี้ย แล้วแบบ คือเวลาอัดคลิปผมมักจะปิดพัดลมหรือปิดแอร์ไว้ไง แล้วแบบเวลาเราเล่นเกมที่สีมันสดใสสมองเราทำงานหนักมากนะ ทำให้ผมปวดหัวมากเลย อ้อ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ซื้อเสื้อผมด้วยนะครับ <laughs> ผมจะเอา Robux ไปใช้นะฮะ ก็เอามาซื้อของแต่งตัวเนี่ย บางทีก็อาจจะแจกคุณผู้ชมก็ได้นะครับ ถ้าผมอยากทำกิจกรรมนะ ก็จะต้องดูก่อนนะครับว่าถึงแบบ Subscribe ตามที่กำหนดเท่าไหร่นะครับผม เคแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เป็นแบบบ้านเล็กๆของแซมนะครับ บ้าน เฮ้ย What the fuck Monster ปีศาจ เอ้ย อ๋อ ไอแบบนี้ ไอนี้ เดี๋ยวผมเอาคลิปแซมมาใส่ จำได้เลย ผมจำได้แล้ว ผมจำได้แล้ว ผมจำได้แล้วว่าเขาสร้างอะไรมาแบบนี้ เดี๋ยวผมเอามาใส่
I am Mr. Teacher Man, and today we will be going on a field trip. Follow me! Woo! Woo! Run back to the bus!
Oh my god bro <laughs> แซม เล่นทั้งมุกทั้ง หลอนเลยนะ แซมปั่นจริงนะคนนี้ ผมแนะนำให้ไปดูช่องเขานะครับ อันนี้ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะ แต่ว่าผมชอบคลิปเขามากแค่นั้นแหละ โอเคนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ 4 อย่างที่ต้องทำ ขอบคุณมากนะครับ ที่มาดูคลิปผมในวันนี้ ก็ยินดีนำเสนอครับ คลิปต่อไปผมก็จะเล่นตามคนที่คอมเมนต์ไว้นะครับ น่าจะเป็นคลิป The Tomb in the Oak อะไรสักอย่างนะครับ เป็นถ้ำในป่าโอ๊กนะครับคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย